เอาจากที่หนึ่งก่อนเร็ว
ไม่เอาอะเหม็น
หลังเหม็นแค่ไหนอะก็หอมสำหรับส้ม
ปากมึงอะเหม็น กินปลาร้าหึงเลย ไปแปรงฟันก่อนไป มึงร้อนปะ
ก็ร้อนนะ
เป็นทีมอาร์ตทำไมต้องไปเสนอหน้ายืนจูบกับนางเอกด้วย
ไม่มีอะไรสักหน่อย ก็มึงตกลงกับกูเองไม่ใช่เหรอ ว่าที่กองจะไม่ให้ใครรู้เราเป็นแฟนกันอะ
น้องคะ หยุดเถอะค่ะ
พี่ไม่เคยเห็นทีมอาร์ตที่ไหนหล่ออย่างกับในแบบแบบนี้มาก่อนเลยอะอยากได้อะ
พวกคนหน้าตาดีๆแม่งเลวทุกคนเลยว่ะ
หลังทำอะไรผิดวะ
หลังไม่ได้ผิดหรอก
ใครแม่งจะทนหำเหม็นของผมได้อย่างส้มวะพี่
แล้วหลังเคยเปิดโอกาสให้คนอื่นทนบ้างไหม
มึงมีผัวหน้าตาอย่างนั้นมันก็ต้องทำใจ มันเป็นทุกขลาภ
ชีวิตน่ะ มีค่านะรู้ไหม
ไม่ใช่สำหรับทุกคนหรอก
รู้ได้ไงอ่ะ เคยตายเหรอ
ส้มมามีแฟนหรือยัง
เนี่ยไปอยู่ข้างห้องที่คอนโดหนูนี่แหละ ยังเรียนอยู่เลย
ไปเห็นนักศึกษาที่อยู่ห้องนี้บ้างปะ
ห้องนี้มันร้างมาตั้งนานแล้วนะ
หมายความว่า
ผีไงเจ๊ ส้มมีแฟนใหม่ เรารับได้ แต่ห้องข้างที่ส้มบอกว่าแฟนใหม่ส้มอยู่อ่ะ มันไม่มีคนอยู่จริงนะส้ม
มึงไปเถอะ
รักเธอเธอไม่รู้หรอก เก็บไว้ในใจก็พอ
เปิ้ลไม่ใช่คนที่ส้มสร้างขึ้นมาเองใช่ปะ
แอบเห็นก็เพียงข้างเดียว
ทำไมเหรอ
เก็บมาฝันใฝ่สร้างความหวังใหญ่ ว่าเราดังเป็นคนรักเคียงกัน รักเธอแต่เธอ ไม่รู้
กูรักมึงนะส้ม
อีส้มมึงจะร้องไห้เอาโล่เหรอมึงว่าผู้ชายของกูแต่ละคนหน้าตาเป็นยังไง
มีแต่หน้าตาเหี้ยๆ
ถูก